วันนี้ก็เก็บกระเทียม นี่กระเทียมน้อย หัวเพิ่นก็จะประมาณนี้ปลูกธรรมชาติใส่ขี้หมู บ่ได้ใส่อัน บ่ได้ใส่ยาใส่หยังหัวเพิ่นก็ประมาณนี้ก็ไข่อยู่พี่น้อง นี่แปลงนี่ได้ได้รถเข็นหนึ่งแต่แปลง นี่นี่น้อยหนึ่งได้นี่พี่น้อง อุ้ยเบิ่ง ลำเพิ่นก็สูงสูง มันอยู่โฮม ถ้าแม่นว่าอยู่แดดก็สิหัวใหญ่กว่านี้อยู่นี่พี่น้องโอ้ย นี่ขายโลละร้อย มันแห้งโลละร้อย นี่ก็ได้หลายโลอยู่แปลงนี่สิได้อยู่ประมาณสิบโลแต่แปลงเดียวนี่ สิบโลก็พันเงินเนาะพี่น้องแต่ว่า ปลูกง่ายง่ายกระเทียมบ้านเฮา โอ้ย มันไปไว้ก่อน อ่ะตัวนี้นี่ พี่น้อง ตัวนี้เป็นกระเทียมใหญ่เอามาลองทดลองปลูกลองเบิ่งนี่ มันทดลองลองเบิ่งตัวนี้ ก็จะเป็นแนวใดเราบ่เคยปลูกจักเทื่อเป็นกระเทียมใหญ่ แต่ตัวนี้เป็นกระเทียมน้อย ไปเอาไปเก็บก่อนเด้อบาทนี่ เอาไปเก็บก่อน สวนครัวก็จะประมาณนี้ละนี่ มันใหญ่ก็จะเบิดล่ะช่วงหั่นก็โคตรก็ออกหลายอยู่ โอ้โห ออกออกหลาย มาฟักทองนี่ก็หลายอยู่นี่ โอ้ย โอ้ย ตอนลกเด้
ไปทำท่าลูก เอาไปไป เขาเอาไปกินเขาสั่ง เอาไปหมู่ก้อนนั่นเบิด หาเบิ่งคันนี้ก็ปิดโลด
มันนี่ติดโลดเชียว
โอ้ย หลายปี
มันแก่ให้มันอ่อนมัน
แกอยู่มันเหลืองค่ะ
ว่าเหลืองอยู่แนวนี่
อืม โอ้ยเมื่อยเด้เหงื่อฟดขนมขึ้นเหนื่อย
ใจเป็น
มื้อเช้าก็กู้น้ำนี่
หนึ่ง ว่า
เอาขึ้นมาแน่แล้ว เอ้ยได้เหือนแท้
มันแม่ต้อง
โอ้ยแก่แล้วนี่
แก่บ่
จะเอาบ่
อืม
แก่เลย สิบบาท แต่พอท้าได้คุยยังนางบ่ดี สิว่าได้ไป
ตัวนี้สิบ่หันอันนั้นเนาะ
สิบบาท
ฮะตัวนี้เด้ อันนั้น
เอาสิเอาจังหน่อยอย่างนี้
สองหน่วย
คันละไล่นี่มันแก่มันแสบเขาเจ้าเคยกินแล้วเขาเจ้าเอาไปกินละบาทนี้เมียกูเดสั่งกับว่าท่านใดซ้ำเอาไปหาหน่วยหกหน่วยเบิดเนี่ยเขามาจากกรุงเทพ้
บ่ อืม โอ้นี่บ่ โอ พันธุ์นี่มันแสบป่ะท่านนะ
เออพันไล่นี่เขามาจากกรุงเทพ
เห็นบ่ดีเด้อพันละ อืมโอเค
อืม
อ้าวเพิ่นแก่อยู่บ่
ขายอยู่ตลาดตั้งสิบห้าบาทได้แก่เลยเว้ย เอาอยู่บ่นี่
เอาอยู่
เอาเมื่อไหร่ได้เบิดเจ้ากูกับ เบิดนี่เอง
อืม
อ้าวอันนั้นมาละสิเพื่อนบ่งาม
เนาะ
ท่านมาจากกรุงเทพนะลงมาจากกรุงเทพ
เออ เอาไปหนึ่งเขาไปเนาะ
แกงใส่บักหน่อไม้ตัวเนี่ยบ่เสีย
ผัก หอม อืมแกงใส่หน่อใหม่อยู่แต่มันเป็นตอนนี้เป็นหนึ่ง
น้อยๆนี่ไว้ถ้า
แต่ว่ามันหวานมันมันหน่วยหน่อยอยู่มันมันเนาะ
มันเหนียว
มันเหนียวมันมัน
ที่ว่าอีเพ่นแกง
หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าขัน เหนียวมัน
มีแกงใส่เนื้อเสือ
อืมแม่นอยู่ เออแม่นอยู่เอาไว้แกงใส่เนื้อสิ ป้าหน่วยนั้นบางใหญ่หนึ่ง
ไม่เห็นบ่
เออ
มันทันแก่บ่
ร้อนอะไร
มันทันแก่มันคนละพัน
โอ้ยใหญ่
โอ้พันเดียวกันพันไล่นี่
อืม
เออแต่ไม่ยันเอาไปกินไปหน่อยแต่ของบ่ได้กินไปไหนมันจะขาย
อืม ของมันได้กิน
อืม เมื่ออีเพนเนี่ยได้อีเพนบ่ได้กิน
หมูย่างอยู่บ่
โอ้ยหมูมันเบิด มันบ่สุกเออ
เบิดล่ะ
มันบ่ได้สุกส้มนี่
ว่าสิมาเอาหมูนำ
โอ้ยเบิ่งหมาแล้วลูกเด้อสีแดง
อืม
จังว่ามันงาม
อันใดของปลูกหยังกันไปผลมะม่วงคือกัน
ใช่
ไปตามห้องผล
เออนั่นล่ะย่างคนนี้ล่ะถ้ามันเบิดแล้ว
บักโม่เก็บไปก็เบิดซะบ่
เบิดแล้วเด้
โอ้ย
กินเหลือตรงนั้น
เราว่าสิมาเสียเอาโม่นำ
ว่าสิหาเบิ่ง อยู่เดี๋ยวมันอันนั้นบ่ ฝากขายนะที่นั่นนะ
นี่แน่จักเจ้า
มันก็บ่ถูก